Paw Patrol Paw Patrol ก็จะรีบไปในทันทีเมื่อทุกครั้งมีเหตุวุ่นวายต้องเอา Adventure Bay ไรเดอร์ทีมสุนัขลุยจะรีบไปช่วยทันใดมาเชลรับเบิลเชสร็อกกี้ซูมาสกายใช่พวกเขารีบไป Paw Patrol Paw Patrol เมื่อทุกครั้งมีเหตุวุ่นวาย Paw Patrol Paw Patrol ก็จะรีบไปในทันที งานเล็กงานใหญ่เราสู้ไม่หวั่น Paw Patrol เรากำลังไป ไปลุยกันเลย Paw Patrol ว้าว Paw Patrol ว้าว Paw Patrol
ได้รับเบิลเข้ากลุ่ม ไม่ต้องห่วงครับรับเบิลจะซ่อมบันไดนั้นได้ในพริบตาเลย รับเบิลมาแล้วเร่งเป็น double แม่นเป๊ะ
ดูรับเบิลสิ สุดยอดจริงๆไปได้เขามาจากไหน
รับเบิลเหรอเราเจอเขาในต้นไม้ฮะ
<laughs> ในต้นไม้เหรอ
ฮะเด็กต้นไม้นานแล้วล่ะฮะ มาเชลเชสกับผมกำลังเล่นบอลกันอยู่ในสนาม
ฉันรับเอง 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 พลาดซะแล้วโอ้ ฉันเก็บเอง ฮ่าฮ่า ว้าวโอ้แย่แล้ว ลูกบอล
ลูกบอล ได้แล้ว อุ๊ย ฉันเก็บเอง โอ้โอ้
เป็นไรหรือเปล่า
สบายมาก
นายดูไม่สบายเลย เดี๋ยวเรียกคนมาช่วย มีลูกหมาติดอยู่บนต้นไม้
โอ้โอ้ นั่นไม่ใช่ที่ที่จะไปเล่นนะ ไม่ต้องห่วงเราจะช่วยนายลงมาเองผมไม่ห่วงหรอก แต่น้ำนั้นดูเย็นมากเลยอะ ผมชอบอาบน้ำอุ่นกับฟองสบู่นะ ทางเดินนี้แคบแล้วก็ชันเกินไป ชีสตาคายให้เจ้าเปียกนั้นมีอะไรไต่หน่อย
เชนที่ดีรับเคส พับแพ็กฮะ ตาไคร่ฮะ
ว้าวเป้หลังแจม ตาข่ายเจ๋ง
ขอบใจ
โอเคเจ้าเปียกปีนขึ้นมาระวังนะผมบอกแล้วสบายมาก ว้าวว้าวว้าว ขอบคุณ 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 ไม่เป็นไร เฮ้ยจักรจี้นะ ขอบคุณที่ช่วยผม มันเป็นงานของเรา
อยู่ตรงนั้นกลัวหรือเปล่า
ใช่ ฉันนะ ฉันไม่กลัวหรอก ฉันเป็นยอดหมา <laughs> ฉันไรเดอร์นายชื่ออะไรเจ้าเปียก ผมชื่อรับเบิล ท่าทางนายจะหิวนะแล้วรับเบิลคือพอพูดถึงก็หิวเลยอ่ะ
ไม่ได้กินอาหารมาหลายวันแล้วเหรอลับเบิล
เหมือนหลายวันมากกว่า
ไม่ได้กินมาหลายวันแล้วเหรอ
เวลาต้องดูแลตัวเองมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
ฮะนายอยู่คนเดียวเหรอ
ใช่ก็ใช้เป็นยอดหมา <laughs> ฮัลโหลนี่ไรเดอร์
ไรเดอร์เพื่อนยากนี่แจ็ค
เฮ้ยเจ็คคุณอยู่ไหน
ฉันมีปัญหานิดหน่อยเพื่อนฉันประมาณว่าติดอยู่ในกลุ่มก้อนหิมะน่ะ
ก้อนหิมะเหรอ เป็นไรเป้าเนี่ย
ไม่เป็นไรแต่ดูเหมือนฉันขุดออกจากหิมะไม่ได้มันใหญ่และหนักไป Paw Patrol ช่วยเพื่อนคนนี้ได้ไหม
ไม่มีงานใหญ่ๆไปจะเรารับมือไม่ได้หรอก
<laughs> ขอบใจไรเดอร์
วางใจได้เลย มื้อนี้อร่อยจัง <laughs> Paw Patrol มาที่หอยาม
ไรเดอร์เรียกแล้ว เราต้องไปแล้ว
มีอะไรเหรอ
เราคือกลุ่ม Paw Patrol เวลาไรเดอร์เรียกนั่นแปลว่ามีคนเดือดร้อนและเราต้องไปช่วย
เฮ้ย Paw Patrol คืออะไร
ลูกหมาแต่ละตัวมีงานพิเศษที่แต่ละคนถนัด ระวังว้าว <laughs> ฉันถนัดเรื่องดับเพลิงแต่ไม่ค่อยถนัดเรื่องขึ้นลิฟต์น่ะ
ว้าว สุดยอด ว้าวห้องเจ๋ง เจ๊ติดอยู่ในกลุ่มก้อนหิมะบนภูเขามา เราต้องขุดเขาออกมา ฉันชอบขุด สกายให้เธอใช้เฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปบนเขาเพื่อหาเจ๊ก
ห้องบินขึ้นฟ้ากันเลย
ชิสฉันอยากให้นายเอารอกไปที่ยอดเขาเราอาจต้องดึงเขาขึ้นมา
เชฟยินดีรับเคส
เอาละ Paw Patrol ไปลุยกันเลย
Paw Patrol Go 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 Paw Patrol Go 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 Go
เอา
Go Chase Go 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 Go
ว้าว ว้าว วู้ฮู้
ไรเดอร์ผมมีผู้โดยสารด้วยเหรอ
ขอเดานะว่าเป็นใคร
ฮ่าผมว่าเขารัดเข็มขัดด้วยดีกว่า
เย้วู้ฮู้ เย้วู้ฮู้ นายรับเบิลชอบนั่งรถหรือเปล่า ชอบฮะ รถนี่เจ๋งชะมัดเลย ขอบคุณที่มาด้วยเชส
ไม่เป็นไร
กายกำลังหาทางลงที่ปลอดภัยอยู่แล้วใช้อานกับลอกมันจะได้ดึงขึ้นมาถ้าฉันดึงขึ้นไม่ได้
เย้วู้ฮู้
ว้าวดูน่าสนุกจังเลย ฉันอยากลองเล่นสโนว์บอร์ดมานานแล้ว ถ้าเราลงไปข้างล่างนั่นเราก็ช่วยไรเดอร์พาเจคออกมาได้ โอเคเชส
อ้าว
ข้างล่างดูเป็นไงบ้างสกาย
เช็คกันนะ ไรเดอร์คุณน่าจะค่อยๆลงมาตามเนินได้เลยล่ะ
จะไปเดี๋ยวนี้แหละ ขอบใจสกาย
ทราบแล้วเปลี่ยนไรเดอร์
ว้าว
เฮ้เจ๊กเป็นไงบ้าง
เจ้าเฮ้ยแต่หนาวไปหน่อยอะเฮ้ย
ไม่ต้องห่วงเราจะช่วยคุณออกมา ก้อนหิมะพวกนี้แข็งชะมัดเลย เฮ้เชสฉันอยากได้ใครมาช่วยขยับก้อนหิมะหน่อย
ฉันไปเดี๋ยวนี้แหละไรเดอร์เฮ้ลับเบิล ลับเบิลไปไหนแล้ว
นั่นใช่คนที่คิดหรือเปล่านะ เฮ้ไรเดอร์คุณกำลังจะมีแขกนะ
ไรเดอร์สโนว์บอร์ดนี่สุดยอดเลย คุณบอกอยากให้ช่วยไหม ผมมีสีเท้าเลยนะ คือฉันอยากให้เอาหิมะนี้ออกมาเพื่อให้เจคออกมาน่ะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรับเบิลในอาจติดอยู่ในนั้นได้นะ รับเบิล รับเบิล เจคคุณเห็นลูกหมาเข้าไปในนั้นหรือเปล่า
หมายถึงเจ้าเปียกยอดนักขุดหิมะนี่หรือเปล่าอะ เอาโอเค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 ฉันก็ดีใจที่เจอนาย <laughs> จักกะจีนะ
เขาช่ คุณออกมา ยอดเลยรับเบิล
ใช่ <laughs> ขอบใจเพื่อนเจ๋งมากอะ เจ้านี่เป็นสมาชิกใหม่ของ Paw Patrol อย่างนั้นเหรอ
ทุกคนฉันมีเรื่องสำคัญจะประกาศ
ฮะเรื่องอะไรก็ไม่รู้
อะไรกันเรื่องอะไร ฉันเจอบ้านให้รับเบิลเขาจะมีอาหารมีเพื่อน ที่นอนแสนสบาย และงานที่สำคัญมากๆด้วย
นี่ข่าวดีนะลับเบิลแต่เราคงคิดถึงเธอ ใช่ นายเป็นเจ้าเปียกที่เจ๋งมาก
พวกนายไม่คิดถึงเขาหรอกเพราะบ้านใหม่ของรับเบิลคือที่นี่เขาเป็นสมาชิกใหม่ของ Paw Patrol
เย้ เย้
จริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอ <laughs> เนื่องจากนายรักการขุดมากนายจะเป็นหมาก่อสร้างของเรา
เย้
ให้ตายให้ตายให้ตาย
<laughs>
ตราบใดที่นายไม่รังเกียจการมีบ้านหมาเป็นของตัวเองนะ แน่นอนผมจะช่วยทุกคนเลยเพราะผมดูเหมือนคุณต้องการผม <laughs> รับเบิลในฐานะลูกหมา Paw Patrol สัญญานะว่าจะทำดีที่สุดเพื่อช่วยเหลือคนอื่นที่เดือดร้อนทุกเมื่อผมสัญญา โอเค นี่เป็นป้าย Paw Patrol อย่างเป็นทางการนะวู้แจ๋วและ นายมีหมวกแข่งก่อสร้างเป็นของตัวเองด้วยตอนนี้นายเป็นสมาชิกของ Paw Patrol แล้วยินดีต้อนรับ
เย้ยินดีด้วย
เรื่องสุดท้ายมีเซอร์ไพรส์รอนายอยู่ปลายกระดานลื่นนะ <gasps> จริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอจริงสิไปดูเลยสุดยอด วู้ฮู้วู้ฮู้
Rubble. Paw Patrol, Paw Patrol.
นี่ของผมเหรอ นายต้องรอให้นายโตอีกหน่อยถึงจะเอื้อมจับพวงมาลัยถึงนะแต่นายจับถึงแน่ เย้ แล้วรับเบิลก็เป็นลูกหมาที่เก่งมากตั้งแต่นั้นมาจริงเหรอผมเป็นยอดหมาตั้งหาก
ใช่แล้วล่ะจ้ารับเบิล
ตอนลูกหมาช่วยวอรัส
พลั่ว ตักแล้วโยน ตะกร้าพร้อมหรือยังร็อกกี้
พร้อมแล้ว มาแล้ว
ยังไงก็ลงถัง
ระวังปาดชีพ นี่เป็นวันเก็บกวาดหาดแอดเวนเจอร์เบย์ที่ดีที่สุดเลย เย้ ห้องเย้
ชายหาดต้องการการเก็บกวาดลมจากพายุพัดถังขยะรีไซเคิลล้มเกือบทุกถังเลย
ฉันอยากจะรู้จริงเชียวว่าใครจะได้รางวัลนักเก็บขยะดีเด่น
ผมอยากได้กระดูกนั่น ว้าว
นายต้องชนะฉันก่อน ฉันมันเครื่องจักรทำความสะอาด
ว้าว
พวกนายผ่านขยะพวกนี้ไปโดยไม่เก็บมันขึ้นมา แบบนี้ไม่มีวันได้กระดูกหรอก
เฮ้ยวอลลี่ เสียใจเพื่อนไม่มีอาหารให้ ฉันกำลังเก็บขยะพวกนี้ออกจากน้ำอะ <laughs> โอเค ถ้าแกจะช่วย ฉันก็คงเป็นหนี้แก เอาหอยไหม เอาไปเลยเพื่อน <laughs> ว้าว ลูกเล่นเจ๋ง ทำอีกสิ ฉันชอบท่าวอลลี่หมุนตัว มีอะไรอีกอะ โอ้กลั้นหายใจเหรอ ลูกเล่นใหม่นี่ ฮะ นี่นานมากแล้วนะวอลลี่ วอลลี่ ฉันว่านานพอแล้ววอลลี่ แกอยู่ไหนอะเพื่อน วอลลี่ รอเดี๋ยว ฉันจะหาคนช่วย ไรเดอร์ นี่กัปตันเทอร์บอท
ฮะกัปตัน มีอะไรฮะ
วอลลี่น่ะคือมันไม่ขึ้นมา มันลงไปใต้น้ำลึกและมันไม่ขึ้นมา
ผมไม่เข้าใจ วอลลี่อยู่ใต้น้ำเหรอ
ใช่ มันขึ้นไม่ได้ วอลลี่น่ะกลั้นหายใจได้นานแต่ ไม่ใช่ตลอดไป มาช่วยดูวอลลี่ให้หน่อยได้ไหม
ไม่ต้องห่วงกัปตัน Paw Patrol กำลังจะไปแล้ว Paw Patrol มาที่หอยามไรเดอร์เรียกแล้ว
ว้าว ว้าว ฉันมาแล้ว เฮ้ ว้าว เฮ้วันนี้ไม่แออัดดีเนอะ
พร้อมปฏิบัติงานแล้วครับไรเดอร์
โอเค Paw Patrol หนนี้เราต้องรีบแล้วแหละ เจ้าวอลรัสวอลลี่ลงไปได้ใกล้เรือของกัปตันเทอร์บอตและยังอยู่ใต้น้ำอยู่เลย
วอลลัสกลั้นหายใจได้นานแต่ว่าไม่ใช่ตลอดไป
ซูมาฉันอยากให้นายใช้เครื่องมือดำน้ำดำลงไปเพื่อช่วยฉันหาวอลลี่
ลงน้ำกันเลย
เชสฉันอยากให้นายเอารอกไปเผื่อเราจะต้องดึงมันขึ้นฝั่ง
เชสยินดีรับเคส
คนอื่นๆช่วยกันทำความสะอาดให้เสร็จและได้กระดูกมาเอาล่ะ Paw Patrol ไปลุยกันเลย
Paw Patrol Go Go Go
วูเย่
Go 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 Go
อาฮู
Zuma Go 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 Paw Patrol, Paw Patrol, Go!
เชสตรงไปที่หาดเลย
ได้เลยไรเดอร์
เสื้อชูชีพทำงาน ผมอยู่บนฝั่งตรงข้ามกับเรือของกัปตันเทอร์บอร์ดไรเดอร์รับทราบเชสเตรียมพร้อมจนกว่าเราจะรู้ว่าวอลลี่เป็นอะไรนะ
ไรเดอร์ซูมาขอบใจนะที่มากันเร็วมากอะ
ไม่ต้องห่วงกัปตันเราจะหาวอลลี่เอง พร้อมนะซูมา
พร้อมเตรียมตัวเบรกได้
ลุยเลย Paw Patrol
ซูมาตาข่ายมันไปทางโน้น มันติดกับสมอเรือ
ไรเดอร์
เร็ววอลลี่เพื่อนยากแกต้องทำได้ฉันรู้ว่าแกต้องรอด วอลลี่ <gasps> วอลลี่แกรอดแล้ว yes ฉันรู้แกต้องรอดคือฉันไม่รู้หรอกว่ารู้แต่ฉันรู้ <laughs>
วอลลี่ไปพันกับตะข่ายดักปลานั้นแน่นเกินไปผมเอามันออกมาไม่ได้
งั้นใช้รอกของเชสดึงวอลลี่ขึ้นฝั่ง เราจะแก้มัดให้เขาได้
ยอดเลยเดี๋ยวจัดให้ เชสไรเดอร์อยากได้รอกของนาย
โอเค ลอก ไปเลย
ได้แล้ว
ดีมากซูมาทันพอดี <gasps> เชส ดึงไปช้าๆ
เครื่องดึงลอกว้าว
เย้ยอดไปเลยวู้ฮู้ เอ๊ะ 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 โอ้ วอลลี่แกปลอดภัยฉันเป็นห่วงแทบแย่น่ะ ชัยโยวู้ฮู้ ขอบใจไรเดอร์พวกเธอด้วยซูมากับเชสพวกเธอช่วยวอลลี่
เมื่อไหร่ที่มีปัญหาแค่ร้องให้ช่วย
เราห้อง ไรเดอร์ดูสิถังรีไซเคิล16 ถัง
ว้าวร็อกกี้นายเก็บคนเดียวหมดนี่เลยเหรอ
คือผมมีคนช่วยนิดหน่อยน่ะ ทั้งหมดเป็นของรีไซเคิลที่เราช่วยกันเก็บไรเดอร์
ถูกต้อง อย่างที่สัญญา ลูกหมาที่ทำงานหนักสุดควรได้กระดูก
แต่พวกเขาเป็นเด็กดีทุกตัวนะครับ
เย้ ฉันรับเองฉันรับเอง
ได้ช่วยเราไว้ ได้เวลาเฮเอา Adventure Bay พอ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  Paw Patrol
ฮ่าฮ่าฮ่าไม่มีอะไรเหมือนวอลลี่หมุนตัวฮ่าฮ่า